สวัสดีครับผม Mr. Flower ครับ มี FC หลายๆท่านว่าแนะนำการปลูกดอกไม้ให้หน่อยปลูกยังไงให้สวยให้งดงามดัง Mr. Flower Mr. Flower ก็ไม่ขัดข้องครับไม่มีเคล็ดลับอะไรมากมายนะครับ ก็ง่ายๆครับผมเอาเริ่มต้นแล้วกัน เคล็ดลับครั้งที่หนึ่งครั้งแรกเลยนะครับผมจะปลูกต้นไม้ดอกไม้ต้องมีดินวัสดุในการปลูกครับผม คุณจะไปใช้ถุง20 บาทหรือ6ถุงร้อย8ถุงร้อยไม่ได้ครับผม มันไม่งามมันแน่น บางทีก็เป็นดินก้ามปูก้ามปูอะไรก็ไม่รู้มีแต่ดินเหนียว <laughs> เอามาปลูกแล้วก็แน่นแล้วก็เหนียวหนักครับผม Mr. Flower ก็เลยผสมสูตรเอง ที่ได้ร่ำเรียนมาแต่ถ้าสูตร ใน YouTube ทั่วไปที่เขาบอกกันมาก็จะมีแกบดิบมะพร้าวสับขุยมะพร้าวแล้วก็ดิน1ส่วนอะไรประมาณนั้นแหละครับไม่ได้ต่างกันมาก แต่ Mr. Flower ก็ใช้สูตร ที่เขาปลูกดอกไม้ขายกันนะครับผม มีแต่แกบกับขุยมะพร้าว2อย่างนะครับผม ทีนี้ปัญหาคือแกบกับขุยมะพร้าวนี่เราคุมมันยากมากครับผม คือมันไม่มีธาตุสารอาหารหลักของเขาเลยครับคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับผม มีถึงมีก็มีน้อยมากไม่พอในการเจริญเติบโตต้องใส่ปุ๋ยเอาแบบสับไปสับมา เช่น จะสร้างลำต้นก็ใช้ไนโตรเจนสูงๆ พอจะให้ดอกก็ใช้ฟอสฟอรัสสูงๆพอจะให้ดอกโตดอกใหญ่สวยงามสีสันสดใสก็ใส่ โพแทสเซียมตัวท้ายสูงๆครับผมมันก็กลับไปกลับมาพอออกดอกเสร็จปั๊บมันโทรมแล้วก็ตัดแต่งตัดแต่งปั๊บก็เริ่มต้นใส่ ไนโตรเจนใหม่ ก็หมุนเวียนไปอย่างเงี้ย Mr. Flower ก็จะเลือกเอาขั้นตอนลดขั้นตอนลงมาครับผม Mr. Flower ได้ ใบก้ามปูที่เขาบดมาละเอียดเลยอะครับผมแบบ ร่วนซุยนิ่ม หอมครับหอมธรรมชาติไนโตรเจนสูงมากครับใบก้ามปู ซื้อมาจาก Lazada หรือที่ไหนก็ได้ฮะเขามีขายในเว็บไซต์ ใบก้ามปูล้วนเลยครับไม่มีดินผสมแล้วก็หมักมาด้วย แล้วก็จะใส่ผสมไปด้วย เนี่ยฮะแกบกับขุยมะพร้าว3อย่างนี้ครับผม นี่ฮะร่วนซุยเลยครับผม รากเลิกนี่เดินสะดวก ไม่ต้องไปเติมไนโตรเจนแล้วทีนี้ แต่ว่าปัญหาคือ พอวัดค่า pH ออกมาแล้วครับผม มันเป็นกรดสูงมากครับผมซื้อมาได้ครับ Lazada วัดค่าในดินนะฮะถ้าค่า pH กลางๆสัก4 5 6 7 อะไรประมาณนี้จะปลูกดอกไม้ได้สวยมากเลยครับใส่ปุ๋ยอะไรนี่ดูดกินแบบรวดเร็วสบายใจครับเจริญเติบโตได้ดี แต่วัดค่ามาเป็นกรดมากเกินไปต้นไม้ก็ไม่เจริญเติบโตครับผม วิธีแก้ไขก็คือวัดแล้วมันไม่ได้มันได้อยู่ประมาณสัก 3-4 <laughs> ค่า pH ได้ 3-4 อะครับยังไม่พอ Mr. Flower จะปรับปรุงดินไปด้วย อันนี้ปูนขาว เปลือกหอยอะครับผม ที่ไหนก็มีขายถุง20 บาทนะครับผม เอามาโรยครับ ปูนขาวนี่ดีครับปูนขาวเปลือกหอย ป้องกันการเกิดเชื้อราในดิน ปรับค่า pH จาก ที่มันเปลือกหอยเนี่ยปูนขาวเปลือกหอยนี่จะเป็นด่างครับ อันนี้มันเป็นกรดมากคือมาปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางครับเพื่อเจริญเติบโตที่ดีของต้นไม้นี่ครับจบครับผมเคล็ดลับที่หนึ่งครับวัสดุครั้งแรกคือต้องดินดี งั้นดินดีปลูกอะไรก็งามครับไม่ว่าผักสวนครัวดอกไม้ครับผม โอเคครับผม ขั้นตอนที่สอง ต้องไปหาซื้อต้นไม้ดอกไม้มาครับผม หรือจะเพาะเมล็ดเองก็ได้ครับแต่นานหน่อย แต่ถ้าไปซื้อต้นไม้ดอกไม้มาก็จะเร็วแหละครับมาแบบสภาพนี้ครับแบบ กำลังตูมๆเลือกเอาการเลือกต้นไม้เหมือนกันนะครับผมเลือกเอาที่ดอกตูมๆนะครับผมอย่าให้มันบานมากบานมากก็มาถึงบ้านไม่เกิน 3-4 วัน 5 วัน 7 วันดอกแห้งเหี่ยวตาย <laughs> ต้องเอาแบบตูม ว่าอย่างนี้มาหรือว่าเป็นบานมาอย่างนี้เลยครับผมนี่เป็นไม้ใบอะครับ แล้วเป็นไม้ดอกก็เป็นตูมๆมาอย่างนี้ครับ ต้นหนึ่งก็ไม่ได้แพงนะต้นไม้ฮะดอกไม้เนี่ย บางคนคิดว่ามันแพงที่ยุโรปอะแพงแต่ว่าเมืองไทยเราต้น20เริ่มต้นนะครับ20 30อย่างเบญจมาศเนี่ยฮะ50 บาทโอ้ยสวยงามเอามาปลูกเอาตูมๆมาแล้วก็มาเลี้ยงเอาครับ นี่คือการเคล็ดลับซื้อกันดอกไม้มาปลูกครับ ในการปลูกให้สวยเลือกเอาต้นที่แข็งแรงนะครับ สังเกตที่ใบครับวิธีการเลือก ใบนี้ต้องเขียวสดใส ฟองดอกตูมๆนี่ครับเขาเร่งไนโตรเจนเร่งดอกมาเรียบร้อยแล้วเรามาดูแลต่อแค่นั้นเอง ระวังโรคภัยถ้าขยี้ได้เรียกว่าคลี่ออกมาดูบ้างนะถ้ามีเชื้อรา มีเพลี้ยมีอะไรก็ไม่ต้องซื้อให้เลือกเอาต้นไม้นะครับวิธีการเลือกต้นไม้ ง่ายๆครับผม พอเลือกมาแล้วครับผมปลูกในกระถาง ทรงไหนก็ได้ฮะทรงสูงแบบนี้ก็ได้ครับผม นี่ฮะ จะได้ดูเด่นเท่สง่างามในการปลูกต้นไม้ถ้าเอากระถางราคาถูกมากนัก ใบ8 บาท 10 บาทก็ปลูกได้อะครับแต่ว่ามันไม่สวย แต่ถ้าใส่เข้าไปนี่มันชูความเด่นวางไว้ตรงไหนก็เด่นนะครับผม มันจะเหมือนกับช่อดอกไม้ดีๆนี่เองครับ นะ โอเคนะครับขั้นตอนที่3ซื้อเลือกซื้อดอกไม้แล้วมา เรามาปลูกก็ใช้วัสดุในการปลูกแบบนี้แหละครับที่ Mr. Flower ผสมให้ดูตั้งแต่ต้นคลิป ปลูกปั๊บไนโตรเจนพร้อมปลูกลงดินเลยครับง่ายๆ Mr. Flower ลงไปหลายคลิปแล้วในการปลูกดอกไม้ ปลูกลงไปในกระถาง นะฮะวิธีการดูแลปลูกเสร็จแล้ว รดน้ำก่อนฮะให้ฟื้นตัวก่อนเอามาจากร้านใหม่ๆฟื้นตัวเสร็จ ค่อยให้มาใส่ปุ๋ยอีกทีนึง ดูสภาพต้นไม้ก่อนนะครับผม ถ้าใบเขียวซีด ไม่สดใสเลยแสดงว่าขาดไนโตรเจน ก็ใช้ปุ๋ยตัวหน้าสูงๆครับผม แต่ถ้า ผสมสูตรดินนี่เปอร์เวอร์ทำให้ดูแล้วก็คือเน้นไนโตรเจนสูงๆนะครับผมแต่พวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมต่ำจะดอกไม่ได้เลยครับต้องใส่ปุ๋ยเอาเช่นสูตร9 25 25นะฮะปุ๋ยเม็ดแต่ว่าปุ๋ย น้ำก็จะเป็น10 5 12 17นี่ก็ยิ่งดีเลยครับเร่งดอกแบบพรวดพราดเลยครับผมเป็นปุ๋ยน้ำนะครับผสมน้ำรดหรือฉีดก็ได้ครับผม พอรดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ก็ดูแลทุกวันนะครับเด็ดใบแห้งออกดอกแห้งเหี่ยวออก เพื่อการสวยงามของต้นไม้ครับผมตัดแต่งกิ่งที่มันระกุงระเกะออกบ้างประมาณนั้นแหละครับ ดูทุกวันนะครับ เวลาจะรดน้ำก็เอามือนิ้วเนี่ยจิ้มเข้าไปในกระถางก่อนถ้ามันแห้ง แสดงว่าขาดน้ำแล้วต้องรีบรดน้ำแล้วครับแต่ถ้ามันชุ่มอยู่ไม่ต้องไปรดถ้ามันมากเกินไปมันจะเป็นเชื้อราในดิน แล้วก็ แม้กระทั่ง ใส่ ปูนเปลือกหอยลงไปนะครับก็ต้องใส่ทุก10 วันนะครับ เพื่อป้องกันช่วงนี้ฝนตกหนักมาก เกิดเชื้อราในดินง่ายสังเกตง่ายฮะต้นไหนที่เกิดเชื้อรานี่ใบยังไม่สดใสอะไรหรอกครับผม โอเคครับผมมีข้อแนะนำแค่นี้นะครับดอกไม้เยอะแยะมากมายเลย Mr. Flower บ้านเรา ปลูกดอกไม้ได้ตลอดทั้งปีครับเพราะแดดจัดมาก <laughs> ขอบคุณมากครับที่รับชมและ FC ที่ถามมาหวังว่าเป็นประโยชน์และไอเดียดีๆสำหรับการปลูกต้นไม้ให้งดงามนะครับเพื่อความสดชื่นที่บ้านขอบคุณมากครับที่รับชมครับ